แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับบัณฑิตป้ายแดงจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามนักแสดงดาวรุ่งย่านอโศกนะมีโอม ภวัตคนนี้นะครับมีเลิฟ ภัทรานิษฐ์เลยก็มีน้องจูน วรรณวิมลครับแต่ละคนเนี่ยก็ได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เรียนจบบอกว่าดีใจมากที่ใช้เวลาในการเรียน 4 ปี แล้วก็ได้จบพร้อมกับเพื่อนๆรวมถึงยังเผยถึง plan ในอนาคตของตัวเองด้วยโดยก็มีเพื่อนร่วมสังกัดมาร่วมแสดงความยินดีกันหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณดิว จิรวัฒน์ นีโอ ตรัย อลิส ทอย มาร์ค ภาคิน และอีกหลากหลายคนครับ
ครับผมก็ดีใจเหมือนกันครับผมก็หลังจากที่เราตั้งใจเรียนมา4 ปีวันนี้ก็จบแล้วครับ
อืมค่ะเหมือนกันค่ะ4
อืม
ปีมันไวมากพวกเราแบบเรียนออนไลน์กันด้วยอะไร เป็นส่วนใหญ่
ครับผมมีของขวัญให้คุณแม่ครับ ก็เป็นการซื้อรถกับคุณแม่ ใช่ในวันที่เราเรียนจบ
ตั้งใจนี้มันเกิดขึ้นมาแบบตอนไหน
คือแม่ผมอะครับเป็นเซลล์มา 20 กว่าปี ตั้งแต่ผมเกิด แล้วเขาก็เลี้ยงผมมาด้วยอาชีพนี้ จนแบบเราแค่รู้สึกว่าเราชอบรถ และในวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะแบบซื้อกับคุณแม่ตัวเอง อารมณ์แบบเราเป็นลูกค้า ซึ่ง มันได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานก็เป็นภาพที่ผมมีความสุขมากๆครับ
หนูอะค่ะก็คงทำธุรกิจต่อค่ะใช่ก็ต้นปีมีขึ้นออฟฟิศใหม่อะไรอย่างงี้ใช่
เขาเก่งมากนะ จริงๆนะผม respect มากนะ ก็คิดว่าพอเรียนจบแล้วเราก็จะสามารถโฟกัสกับการทำงานได้อย่างเต็มที่ก็จะทำให้ดีที่สุดในด้านนี้เลยครับ
น่าจะทำการแสดงต่อไปใช่แล้วก็มีแผนว่าอยากเรียนต่อโทใช่แต่ว่ายังคิดอยู่ว่าจะเป็นคณะอะไรยังไงดีใช่ประมาณนั้น
ผมว่าการพยายามตื่นแข่งกับเวลาเพื่อมาเรียนให้ทันพร้อมกับเพื่อนโดยการที่ถ้าวันนี้เพื่อนสายเราต้องไม่สายอะไรเงี้ยเป็นความสนุกในการที่ได้มาเรียนครับก็มีแรงพุชในการมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ
อีกหนึ่งหนุ่มหน้าใสนะครับที่ก็เรียนจบในวันนี้แล้วก็คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยบลู พงศ์ทิวัตถ์ครับก็บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็แปลกๆเหมือนกันนั้นให้ตอนนี้กลายมาเป็นรุ่นพี่แล้ว
โอเคครับ 3 2
ตื่นเต้นครับ ก็รู้สึกว่าแปลกๆ เพราะว่าปกติเนี่ย ตอนผมเข้ามาปีหนึ่งก็จะเป็นแบบเฟรชชี่ทุกคนก็จะเรียกว่าน้องบลูน้องบลูแต่ว่าพอตอนนี้ก็จบแล้วเร็วมากๆ ก็รู้สึกว่ากลายเป็นพี่บลูแล้วครับ ตอนนี้เรียนหนักอยู่ครับ ก็ผมก็จะช่วงปี1ถึงปี3มันจะเรียนหนักครับ แล้วก็ช่วงปี4ก็จะทำ thesis ก็จะเบาขึ้นหน่อยทางด้านการเรียน แต่ว่าด้านการปฏิบัติเนี่ยจะเยอะปี4ครับ plan ตอนนี้ก็กะว่าจะลุยงานเต็มที่เลยครับ จะลองมาทำงานแบบเต็มตัวดู แล้วก็ส่วนเรื่องการเรียนก็เดี๋ยวดูในอนาคตอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ
โดยโอมกับเลิฟและก็บลูเนี่ยครับก็เรียนจบสาขาเดียวกันคือภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะครับเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ขณะที่จูนครับจบจากสาขานวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกคอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารครับ
ช่อดอกไม้เดี๋ยวซื้อให้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ